สวัสดีครับผมสายสั่นตอกนะครับ แล้วก็ นานาที่ชื่นชอบในการหาหนูด้วยการสั่นตอก ก็ที่รู้ๆกันอยู่นะครับเมื่อช่วงเมื่อคืน ช่วง5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนกว่าๆเนี่ย มันมีลมแล้วป่าอ้อย ผมเข้าไปป่าอ้อย แล้วก็ทุกคนน่าจะรู้ว่าป่าอ้อยเวลาลมมันพัดเนี่ย เสียงตอกมันมักจะ control ได้ไม่ดี ทุกคนน่าจะรู้จุดนี้นะครับ ส่วนผมเมื่อคืนอ่ะ ผมเข้าไป ด้วยป่าที่สงสัยแหละ ผมมองไว้ตั้งนานแล้ว แต่ผมไม่ได้เข้าสักที พอมีโอกาสผมก็เข้าไปเลย ก็คือทั้งสายดักสายสั่นน่าจะเข้าหมดแล้ว แต่ว่าผมไปในช่วงท้าย ก็คือ หนูอ่ะ เข้ามาแบบผมไม่รู้เรื่องเลยนะ ทั้งที่หนูก็ไม่ใช่ตัวเล็ก แต่ทำไม ถึงเข้าได้เงียบขนาดนั้นจนที่ผมเองก็ไม่รู้เรื่องเลย ว่าหนูเข้ามาถึง จุดยืนตั้งแต่เมื่อไหร่ต่อเมื่อที่ผมสะบัดตอก ผมสะบัดปั๊บ หนูมันสะดุ้งแล้วมันอยู่ใกล้มากอะอยู่กับรองเท้าเลย ในรัศมีประมาณ ผมให้เต็มที่ไม่เกิน30 เซน ทั้งที่ผมเองก็งงว่าเฮ้ยมันมายังไงแล้วมา เงียบขนาดนั้นได้ยังไงหนูก็ไม่ได้ตัวเล็กๆนะ เดี๋ยวผมจะแนบคลิปให้ดูในช่วงสุดท้ายก็คือ ป่าอ้อยในช่วงนี้ มันมีประสบการณ์ทุกตัวอยู่แล้วครับ หนูแล้วก็ทุกป่าอ้อยเนี่ย ป่าอ้อยกำลังลดน้อยลง คนก็จะหาหนูมากขึ้น ทำให้หนูทุกตัวมีประสบการณ์ ถ้าแบบว่า เรา สามารถ เก็บงานได้ เราก็เก็บก็คือ เหมือนว่าการยืนในแต่ละจุดเนี่ย เราจะต้อง ยืนยังไงก็ได้ครับ ให้ได้เปรียบที่สุด ยืนให้ได้เปรียบที่สุด <coughs> ยืนให้ได้เปรียบที่สุดก็คือ ให้มันมองเห็นดิน ถึงแม้จะมีใบปกหรือเป็นหญ้าก็ตาม เราต้องยืนแบบให้มองเห็นดินไว้บ้าง ไม่ใช่ว่า ใบอ้อยมันปกไว้เต็มเลย แต่เราก็ยังไปฝืนยืนเหยียบไว้ โดยที่หนูมันมุดมาก็เหมือนผมเลย ผมยังยืนในจุดที่หนูอ่ะ มันสามารถที่ผมจะเห็นหนูได้ แต่ผมยังพลาด ในขณะที่หนูมันมุดมาถึงผมแล้วยังไม่รู้ตัวเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ เมื่อคืนว่าผมจะ ไม่รู้ขนาดนั้นว่าหนูมันมาถึงตัวผมได้ยังไง ทั้งที่ ผมก็สั่นตอกเนี่ย หูตาไว แสงไฟก็เยอะ แต่ทำไมผมถึงไม่เห็นหนูไอ้ตัวนั้น มันอาจจะมีปัจจัยก็คือเสียงลมที่กระทบใบอ้อย เสียงลมที่กระทบใบอ้อย มันทำให้ผมไม่สามารถฟังเสียงหนูได้ชัดเจนอันนั้นจะเป็นปัจจัยหนึ่งสำคัญเลย แต่หนูอ่ะ มันก็ยังเข้าอยู่ดี ก็คือเสียงตอกเราได้ผลอยู่แล้ว แต่เราอาจจะ ได้ยินเสียงหนูขยับลดน้อยลงไป โอเคก็อาจจะ ไปดูกันว่า คลิปมันเป็นยังไง แล้วหนูตัวใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ก็เป็นการสั่นตอก ในป่าอ้อยนะครับ พยายามยืนให้ได้เปรียบ ขนาดว่าผมระมัดระวังตัวหนูมาถึงตัวเมื่อไหร่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะ ให้มองเห็นพื้นดินให้มากที่สุด แล้วก็จังหวะตอก ควรสะบัดไว้เบาๆเลี้ยงไว้ตลอดนะครับ มาถึงตัวผมเมื่อไหร่ไม่รู้เลยดูตัวดิ มาถึงผมเมื่อไหร่ไม่รู้นะก็ป่าอ้อยครับ ควรยืนให้ ได้เปรียบแล้วก็อย่าใช้โอกาสเปลืองนะครับผม ครับผมนี่ก็อยู่ในป่าอ้อยจริงๆนะ ป่าอ้อยจริงๆนะ ก็นี่ฮะ ห่างเท่านิ้วโป้งนะครับ <laughs>